เออวันนี้วันที่ ห้าเดือนมกราคมพศใหม่ละ เปลี่ยนแนวความคิดใหม่ละ <laughs> จะไม่ใช่ว่าอยู่อยู่แต่กับสวนอะไรเงี้ยจะไปขายถุงเท้าถุงน่อง เพนเขาชวนเพนเพื่อนช่างสำรวจด้วยกันนี่แหละเรียนสำรวจด้วยกันเนี่ยเพนเขาชวน มันเป็นถุงน่องเพื่อสุขภาพ กระชับ นวดนวดไปในตัวเนี่ย เป็นคอมพิวเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยนะแต่เราดูแล้วก็คุณประโยชน์มันก็เยอะอยู่นะก็ว่าจะขายอยู่ตอนแรกเพนก็ชวนมาหลายครั้งแล้วล่ะแต่ว่าเราก็ ก็ปฏิเสธเนาะบอกว่าแก่แล้วไม่มีไฟแล้วอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้เป็นไรพอปีใหม่แล้วแบบแหมไฟมันมาเลยนะ <laughs> เนี่ย นี่ไฟไฟมาเลยเนี่ยก็เลยว่าเออไฟมาแล้วอัดคลิปซะหน่อย <laughs> นี่ก็อยู่ในห้องในห้องนั่งเล่นของเราเนี่ยที่เรา เราไอ้ดูทีวีดูอะไรแต่กลางคืนเราไปนอนข้างบนเนาะ อืมก็ตอนนี้ก็ เปิดเปิดใจละเปลี่ยนพอซอใหม่ <laughs> เปิดใจจะทำธุรกิจละ ถุงเท้าถุงน่องเราก็อยากจะใส่ด้วยนะ อืมก็เราก็จะใส่ด้วยแหละเราก็ชอบเพราะว่าเผื่อเป็นตะคริวเป็นอะไรเงี้ยเราก็ ก็เป็นตะคริวเหมือนกันก็อยากจะใส่อยู่จะชวนลูกทำด้วย <laughs> นะลูกนะทำเราขายด้วยกันนะลูกนะ เนี่ยของเขาดีลูก ก็เลยมาอัดคลิปว่าเออเปลี่ยนพศใหม่แล้ว เปลี่ยนใจ <laughs> เปลี่ยนใจขายขายสินค้าละ สวนก็สวนก็ห้องพักก็ยัง ยังทำอยู่ก็โปรโมทไปอย่างนั้นนะ แต่มันเศรษฐกิจอย่างนี้นักท่องเที่ยวก็น้อยนะพวกมีเงินถุงเงินถังอะไร ก็ไม่มีใครมาแล้วเราก็ไม่ได้ลงโปรโมทที่ไหนก็มีแต่เพื่อนๆกันเนี่ยก่อนปีใหม่ก็ได้กลุ่มอดีตที่ดินมาชุดหนึ่ง <laughs> เขาชวนไปเที่ยวต่อไปอีก <laughs> ก็ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยเนี่ย โอ้โหนี่รถก็ไม่เคยได้ล้างเลย มันไม่มีใจจะล้างแต่ตอนนี้มีใจละ <laughs> มีใจละจะล้างละ เปลี่ยนพศใหม่เนี่ย สองพันยี่สิบสี่หรือสองห้า สองห้าหกเจ็ดเนี่ย เรามีไฟละ เราจะทำละ ก็ขายมะพร้าว สวนก็ยังขายอยู่ก็ขายไป ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อืม นี่ไง นี่ก็ยังอยู่สวนเหมือนเดิม เพราะว่าไม่ต้องออก ไปขายที่ไหน แล้วก็ขายออนไลน์นี่แหละ แล้วก็ ก็ออกไปบ้างว่างั้นเถอะ คน คนที่ป่วยอะนะ เราก็จะไปขาย คนที่ป่วยก็ มีเป้าหมายอยู่ ก็มันของมันดีแล้วมันหายอะ ก็จะขายอยู่ ก็อยู่สวนไปอย่างนี้แหละ <laughs> นี่ พ.ศ. ใหม่ สองพันยี่สิบสี่ สองห้าหกเจ็ด สวนก็งดงามเหมือนเดิม ห่างไกลแค่ไม้มือจับ กับเหมือนมีกลมนดำ เอื้อมคว้ามือกำ ได้แต่ว่างมา หมอกเทาขาวลอยเลียบราวขอบฟ้า ครอบคลุมเข้ามาซับเย็นชุ่มช่ำ ไกลแค่ไม้มือจับ กับเหมือนมีกลมนดำ เอื้อมคว้ามือกำได้แต่ว่างมา เบื้องหลังของเรานั้นที่ ที่เป็นรูปหัวใจนะ นั่นน่ะ รูปหัวใจนะ เราว่าจะปลูก ปลูกไอ้ ฟ้าประดิษฐ์อะ เพราะว่าเป็นหัวใจสองดวงน่ะ ซ้อนกันอยู่ครึ่ง ครึ่งเสี้ยวแล้วก็กลับเต็มดวง แต่ไอ้ครึ่งเสี้ยวนั้นเราปลูกไปละ ครึ่งเสี้ยวนั้นปลูกไอ้ แพรเซี่ยงไฮ้เต็มละ แต่ไอ้ ไอ้เต็มเนี่ย เคยปลูกแล้วมันสู้หญ้าไม่ได้ แล้วมันตาย เออ นี่ก็กุหลาบ เริ่มรวยละ เหมือนเจ้าของ <laughs> เริ่มรวยแล้ว นี่ก็จำปีนะ ก็ออกดอกบ้างแล้วเนี่ย ต้นมันใหญ่ดีชอบ จำปี ปีแล้วเห็นออกมาพักหนึ่ง ตอนนี้ก็ไม่ออกละ <laughs> ก็ขายห้องพักด้วย แล้วก็ จะทำธุรกิจอันนี้ด้วย หมอกเทาขาวลอยเรียบเปล่า ขอบฟ้า เสียงแหบไม่ต้องร้องอะ <laughs> อยากอยากร้องสักจังเลย เสียงแหบ เดี๋ยวไปวางแผนหาเป้าหมายกัน จะขายถุงน่องเพื่อสุขภาพ มันมีแบบเป็นชุดด้วยนะ ที่ใส่เป็นชุด อันนั้นราคามันสูงเกินไป แต่ถุงน่องเนี่ย เออ ก็พอสู้ไหวอยู่เราก็อยากใส่นะ ลดตะคริว ลดอะไรเงี้ย <laughs> มันดีนะ เข้าห้องก่อน ห้องพักผ่อนก่อน นี่นอกห้อง นี่ก็เป็นเทเลนว่างั้นเถอะเนี่ยเราก็ชอบนั่งพักผ่อนเหมือนกันน่ะ แต่ตอนนี้เราไม่นั่งแล้วเพราะว่ายุงอ่ะ ทำไมยุงเยอะจังไม่รู้ <laughs> เนี่ยนี่ก็กลัวยุง นอน นอนดูทีวีพักผ่อนได้ แล้วเราก็จะสวดมนต์ คือห้า ห้าโมงกว่าอะไรเนี่ยจะเป็นวันที่เป็นเวลาที่เราสวดมนต์เนาะ เนี่ย แล้วก็ก่อนนอนเราก็จะสวดชินบัญชรอีกครั้งหนึ่ง แต่ห้า ห้าโมงนี่ก็จะสวด กี่นาทีแล้วอะ ไม่ค่อยเห็นเลยอะ อ๋อ เจ็ดนาทีแล้ว อ๋อ แล้วในทีวีเป็นอะไรนะ เป็นนกเพนกวิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวก่อน นี่ แสนสุขปีใหม่ที่แสนสุขของเรา เราต้อง รู้จักปรับตัวเองให้มีความสุข กับชีวิตบั้นปลายของเรา กี่นาทีแล้วเออเจ็ดอยู่ บั้นปลายชีวิตเราต้องอยู่อย่างมีความสุขสดสดชื่นแจ่มใส นะจ๊ะนะจ๊ะ